ว่าให้เธอทำศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ศรัทธาศรัทธาสัมปทาคือต้องรู้ว่าใครรู้จริงในโลกนี้คือพระพุทธเจ้า ต้องศรัทธาพระพุทธเจ้า นะ ศีลสัมปทาก็คือพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้า นะสุตตะศรัทธาศีลสุตตะสุตตะก็คือคำสอนของคนที่เราศรัทธาคือพระเจ้า นั่นคือโยมต้องสั่งสมสุตตะมากฟังมากอ่านมากเสพภพมาก นะ จะได้ความรู้มากสุตตะเปรียบเหมือนอาวุธ ยิ่งเรายิ่งมีอาวุธมากยิ่งหลุดพ้นเร็วยิ่งเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม อันที่สี่จาคะการเสียสละการแบ่งปันก็อย่างที่บอกต้องวางจิตละความตระหนี่ อย่างพระสูตรนี้จะรวบรวมพระสูตรเรื่องทานมาให้ทั้งหมด แล้วก็สุดท้ายคือปัญญาต้องรู้ว่านิวรณ์ห้าเป็นสิ่งที่ต้องละ นะนิวรณ์ห้าคือกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะความง่วงเหงานอนอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล ห้าธรรมชาตินี้เกิดขึ้นในจิตรีบทิ้ง มันเป็นเครื่องให้ทุกปัญญาปัญญาสาม การจะทำให้ห้าธรรมชาตินี้ดับไปง่ายๆรู้ลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปานสติ นะ นั้นถ้าเราสร้างศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาพุทธเจ้าบอกว่าธรรมที่น่าปรารถนาจะเกิดขึ้นแก่เธอ โภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศ